สวัสดีครับสวนเกษตรป่าเต็งรัง สิรภพฟาร์ม มื้อนี้มาชมการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์สูบน้ำเพื่อการเกษตรครับผม เชิญรับชมเลยครับ
นี่ ห้าสิบ ห้าสิบเซน
จักพี่น้องกันแล้วใจสามสี่หมื่นห้าหมื่น ศึกษาแล้วคิดว่าเรา
อย่างพัฒนาศาสตร์
พ่อไปถามลูกชายบ่ลูกชายบ่สาขาหนองคาย
บ่เราไปใส่ว่านแล้วแม่นบ่
อยู่ใส่บ้านแล้ว
เออ
บ่
วันนี้ใช้บ้านกับงานหลายหลายเลย
อืม
บ้านเขาเกษตรเต็มเต็ม
อันนี้ อันอยู่เทิงหลังคาเถียงนากับเราล่ะมาเฮ็ด ครับ
แล้วลูกชายลูกหยังแล้วเราว่าเราสิ
ว่าน แทงอย่าพาเอาลงไปเลยเอาแต่แนวจอมาก่อน
ดูแสง ดูแสงสิปรุงแสงหน่อย ได้จะเป็นหลังคาเนาะ
โอ้เนี่ยเจาะดิน
คือใส่หลังคาเป็นไฟบ่
ว่าน
สว่านเจาะดินดิ
อ่า
ที่แรกว่าสิซื้อมาเจาะอยู่ฝังหัว
เติมน้ำมันเด้ล่ะ
ต้นห้าสิบไอ้ห้าพันนี่มั้งสี่พันห้าพันนี่แหละ
นี่วะ
บัดนี้เห็นเขาเจาะบัด โอ้ยขุดเอาก็ได้ดอกวะ <laughs> ก็เลยขุดเอาเลย
สามพันสามพันกว่าบาท
สามพันกว่าแม่นครับ ก็เลยขุดขุดเอาเลยบัดนี้มันขุดง่ายๆนี่นะมันเป็นดินถมใหม่นะ
ห้อยแนวใดประหยัดได้กับประหยัดโลด
หัวใด
หัวที่ผมเฮ็ดเสาเสาเสานี่แหละเสาใหม่แหละ
ลูก
ฟังปูตาเนาะ หัวยาวเกือบสองร้อยเมตร
ก็ขุดเอาแล้วตัวเบิ่งข่อยขุดนั่น บ่แม่นอ้อมรอบนอกธรรมดาแล้วอ้อมซอยอีกข่อยขุดผู้เดียวเบิดนี่นี่
ผมก็ขุดเอาหั่นล่ะ
เออ
ขุด ขุดช่วง
ไปเรื่อยยามแลงก็ขุดเอาน้ำมากวากไว้
ช่วงเดือนไอ้
ขุดลานเฮ็ดต้องลองเอาน้ำกอกกอกกอกหลุมไว้มื้อรุ่นจังมาไล่ขุดใหม่
มีนามั้งเอ้ยช่วงเดือน อ๋อ ครับ
อืม
พูดไงมันใครเด้
<laughs> ของผมบางหม่องก็เจอหิน
นี่ได้ขุดคือกันนี่ละขุดมือพ่องหมดว่าจะได้หลุมหนึง
เจอหินก็เลยยอกโยกออกไปบ่ขุดหม่องหั้นก็ยับไปจักหน่อยจังซี้นะ
อยู่ในอยู่ในถังปูน
นี่ครับเสาเป็น อ๋อนี่อันนี้ฝังดินอันวางใส่แผงเนาะ อืม
อันนี้ ฟังแค่ฮอดนี้นี่
ฝังฝังฮอดนี้
เพราะว่าตัวนี้สิเป็นกันโยกคันว่าปูนแข็งแล้วนี่
กัน อืม
มันสิบ่มีโยกนะตัวนี้สิเป็นตัวกัน
ครับ ครับ อันนั้นวางใส่แผงตัวนั้น
ฮะ ก็หันละแล้วถมถมอยู่ก็อาจสิถมอยู่แต่ว่า
ไอ้ไอ้ไอ้ท่อนี่เท่าไหร่กว่านี่
ตัวนี้สิเป็นตัวกันโยก
นิ้วนิ้วเครื่องบ่นี่ นิ้วนิ้วสอง อ๋อท่อนิ้วสอง
อยู่อยู่เครื่องครับ
นิ้วครึ่ง
นี่นิ้วเครื่องบ่อ๋อนิ้วเครื่อง
นิ้วสองมันสิเขียนหนึ่งแล้วก็สามทับสี่
ว่าอยู่ อันนี้มัน
นิ้วเครื่องสิเขียนหนึ่งแล้วสองทับหนึ่งทับสอง
อ๋อนี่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 
แม่นวะหนึ่งทับสองวะ
หนึ่งหนึ่งแม่แม่นหนึ่งทับสองครับ
เออหั่นละคันนิ้วสองที่สามทับสี่
หนึ่ง หนึ่งทับสองแปดจุดห้า
อืมแปดจุดห้า
โอเค เดี๋ยวจำไว้จำไว้ <laughs> มาครับผมแผงว่าอู้แผงแผงโมโนครับเนี่ย
แล้วก็เจ้าต้องซื้ออัน
มันบ่เบาอยู่นี่
ซื้อ ซื้อก็ต่อแบบเกี่ยวนอกเกี่ยวในพร้อมนี่
บ่
เอออันนึงสิเป็นเกี่ยวตัวเมีย
อ๋อ
อันนึงสิเป็นเกี่ยวตัวผู้หมุนด้วยกันมาทากาว
ครับ อืม
เดี๋ยวมาหมุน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 เขาเดี๋ยวมาทอซุบปุ๊บซุบปุ๊บบ่ได้เด้เก่าสภาพนี่เบิดเรียบร้อย
<laughs> งานเขาดิ
งานเขา
มันก็ติดอยู่ข้างล่างแล้วเนาะ
ไง ดึงบ่ขึ้น
ครับ
อ้าวสตาร์ทมันคือคนเดียวเท่านั้นสตาร์ท
นี่เราวางไว้ งั้นตรงเส้นนะวะนี่เรากาเส้นไว้นี่
เออ โอ้เร่งในที่ล่ะ มันจะไปโชคไว้จักหน่อย บ่ติด
ยายแอนดิ
หลุมสองครับ ตั้งเสาบัดนี้
เดี๋ยวจับอีก
นี่มันนี่ไปซื้อเลขเพิ่นก็หกร้อยหัวหางไม่หัว
ขึ้นขึ้นพ่อสมบูรณ์
น่า
อืม
ถึงเลขแปดหมื่นพ่องสองบาทแล้วก็แวนอยู่ถึง
สองห่วงยาก
มันถึงเลขสามสี่ มาอยู่ถึงข้างฝัง
โอ้ แล้วไงไปบ้านมาฝั่งซอยบ่นี่
จะถามว่ามันว่า
ตีมือบ่ให้บ่
ถูกต้องยินข่าวว่าถูกถึงเลข มันไม่บอกเลยงั้นถูก
เรียนไม่ด้วยไปดีแล้ว
แต่มันเบาเห็นเป็นข้าวซื้อ
เล็กกล้าก็รู้ได้เนาะ
โอ้ยบ่เงินตั้งสี่ร้อยบ่งขอเงินน้ำอาจารย์ป้องอยู่
เห็นมันสวดกันเลย
เมื่อสี่ร้อยสิบสองบาทแล้ว
ขันมากพอดีเลย
เออค่ายขึ้นค่ายขึ้น เออพ่อไปขึ้นเลย ไปขึ้นกัน
อาจารย์ป้องเนี่ย ก็บ่ซื้อถ้าว่าคันซื้อก็บ่ถือว่าเราไปซื้อเก้าสี่กับเป็นแปดสาม สองห้า
กินเลยบ่
นะใส่เที่ยงอ่ะเพราะว่าเลขตัวนี้มันสิกาดเนี่ย
เออ
กินเบิดแล้วยามมันอ่อนมันอันข้อเที่ยงมาตัดให้มัน มาด้วยไว้หรอบ่
ไปเอา ในถุงเดินเนาะ ว่าแต่เป็นนับเอาอยู่ในกล่องตอน ตะโกน
หย่อนนะครับบัด
เออได้ ได้ถุงขอต่อแล้วมันมีถุงเก่าๆถุงนึง
ผิดทางบ่พ่อใหญ่
ทางตาที่ทาง
<laughs>
ไว้ไว้ เลย
อยากขึ้นไป
นี่ครับผม
เพิ่นบอกกับลูกเพิ่นอยู่
จะเตรียมจะเตรียม
แปดสิบเซน โอเค
เอาอีหยังสิ
ทำตัวนี้ก่อน
ที่วัดวัดน้ำเพียง วัด เพียงมาวัดน้ำไม่เพียงจะมี
เนี่ยอะไร โอ้ตัวเดียวพอ
ทำนั่นมา จะโยกขึ้นได้ตัวนี้
ครับเดี๋ยวจังหวะ เขาสิได้บิดอีกอยู่
ไปยี่สิบ
แปดสิบเซนแล้ววะ
โอ้ยนี่นี่ได้
ครับ
ล้อม
ครับ
ฟังสิ
อืม
โอ้ยเล็กบุ่ม
โอ้ แน่
เล็กเล็กอยู่เลย
ถึงกระดาษ
เล็กอยู่
เนาะ
ปกติพอดีครับครับพอดี
อ๋อ
ไม่เรื่องเลย
อันนี้แปดสิบเซนหมดแล้ววะ
เออ
เส้นนี่
เออ
วัดวัดจากมัน
เซนเตอร์
เอาบัดนี้ความยาวเท่าไหร่นี่เป็นสองสองเมตรครึ่ง
มันก็สิพอดีกับสามแผง
อืมสามสองเมตรครึ่งเนาะ
พอดีครับเลยมันจะพอดีกับแผง
เล็ก
สามเมตร
เล็กนี่วะสามสามเมตรป่ะครับ
ครับสาม
อ๋อเล็กนี่สามเมตร
เออ
เล็กเส้นสามเมตร
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งนะแผงละเม็ดเม็ดนะ
งอแผงละเมตรบ่
เออ
อืม มาวัดขีดไว้แปดสิบเซนนะวะ ใส่ตรงกลาง
รับระดับไปเลย
อืม
เดี๋ยวสิ
แต่ผมนี่เล็กตัวนี้มีอยู่นี่เล็กนี่หลายนี่
อืม
อยู่หันนี่ โอ้ย
ยา
โอ้หลายแผ่นอยู่
ยาโซลา
เล็กเล็กตัวนี้มีเล็กนี่มีแท่งหนึ่ง
ติดตั้งโซลาร์เซลล์
เราติดตั้งโซลาร์เซลล์
ทั่วอาณาจักร น้ำน้ำไม่ไหลไฟไม่มา
เออ
อยู่ฟาร์มฟาร์มไก่
สูงเท่าไหร่นี่
ฟาร์มไก่เขาอยู่อันสิ่งเกาหลี
สองเมตร
ลงทุนสี่สิบล้าน
สองสองเมตรห้าสิบ
นี่เต็มหมดเลย
ฝังลงไปสองเมตรอืมฝังลงไปห้าสิบเซน
เต็มคอกไก่หมดเลย ขายไฟให้รัฐบาลได้เดียว
อืม
สี่คอกเนาะเต็มหมดเลยคอกมันเป็นโซลาร์เซลล์
ครับ
พอจังใช้แผงก็จังสิตรงนี้แค่นี้
อืม ตรงนี้ที่ปูนบ่ข้างล่าง
เออเพปูนเนี่ยปูนมันกระสอบนึงพุ่น
อืม
เทให้อย่างดี
เดี๋ยวดิ อันนั้นบิดยังบิดต้องใส่แผงก่อน
เออเขาจับระดับ
อืม
ใส่แผงจังสิได้
น้ำเขา แล้วก็
มันคุณนี่ลงจะหน่อยไปนี่
เออเจ็ด
ให้มันเก็บๆดิ
เออ
เอออยากสูง
ให้มันเก็บ
ถ้าจะลงจะหน่อย
เอาเสียมมาได้
ยกมัน
นี่ยกเจ้า
ยกเข้าที่ใส่
เฮ็ดเทื่อเดียวก็จำชื่อมันแล้วเนาะตา
ๆอืม
จักว่า ทีนี้ผมไม่ค่อยได้เฮ็ด
แม่นของจักชื่อเจ้า
อย่ามางานที่สองนี่แหละสิได้ติดเครื่องที่ยังมันติดยากจังเลยครับ
อ๋อ
ผมซุ่มเฮ็ดกันสองเครื่องอยู่บ้านกัน
ให้เสมอกัน
ขายซีนจะเฮ็ดนะ เรียนทางฟังแล้วบอกเป็นพวกแล้ว
ล้อมหัวพัดหัวพัดเลยดิ
โม่เลยเนาะ
อืม
หัวข่อยสิมานี่ละมื้อแลง
อืม
โอ้ยบ่ไกลดอกไฟฟ้า
แผงโมโนครับ
เอาเนี่ยรถไฟฟ้าเจ้าบ่เปิดไปทหารนี่
แผงโมโน ติดตั้ง
พวกมันก็ได้ตัวนี้ เออแม่นทันละดิ
คือมันยานเลยว่ะ สอง
คนฟรี ดวงอาทิตย์ฟรีแบบ
อืม
มีของไต้หวันกับของเกาหลีแล้วมันใหญ่บริษัท
เดี๋ยวสิ
ยัง
ไต้หวันกับจีนบริษัทนี้
ใส่น็อตสั่นขันก่อนบ่
หมดแล้ว
นำเลยบ่
ใส่มันหล่นแล้ว
อืม
ใส่ได้นำ
เดี๋ยวเจาะเลยครับบัดเจาะใส่ขอบแผง
อุ้ย
ไม่
อย่า
<laughs>
บ่คือเห็นหลังคาได้นี่สร้างหลังคาได้นี่
ได้กล้า
สารังกา
เออ ได้กล้ากระจูบออกกันหมดแล้วลูกกาเจ้าก็ดิ บ่มีบ่บอกตัวไหม
มานี่ เอาตัวสั่นนี่จวดก่อนนี่
ตัวสั้นตรวจให้ก่อนค่อยเอา
เออ
เจาะนำก่อนดิ
ลอง
เอาหัวสั่นน่ะเออนั่นละยังบ่แกว่ง
อืม นำก่อนเออ เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อพ่อ พ่อบอกไอ้เจ้าเอา
ไม่ที่ต้องรวดเนาะ
เออพ่อพ่อพ่อ
เออใช่แล้ว
ใครเอา
ยิงมือละ
นำ
ยิงมือละกระสอบก็จะถึงน็อตอันนี้
อืม
เฮ็ดเฮ็ดประกอบกันห้องเก็บของ
อืม ตรงเลย มันคุ้มคุ้มตรงบ่ค่อยได้ อ่า ถอยออกกัน อ่าดึง เออ
อืม
เอาอีกใช่ไหม
ไปครับ
สบายใจนะ พอ
ที่จริงเขาเขาสิคันน็อตเนาะเขาจะเป็นน็อตแบบนี้คือน็อตเนาะ กับกับ
อืม
บ่ได้บิดเลยตัวนี้
เอ๊ะเอ๊ะที่
อืม
มันได้สากกับมันก็เป๊ะเลย
เออ
ได้ลอง
มันบ่สายนี่มัน
ไปเสียบกันแล้วผมได้เสียบจับ
อืม มันอยู่คนละฝั่งเนาะบวกลบเนาะ
ครับบวกลบ
สายบวกลบ สีแดงกับสีอันนี้ดำอ๋อตัวนี้
ตัวนี้คือ mono half cell
อ๋อ อันนี้เสียบ
ที่มี mono full cell อีกแบบหนึ่ง
อืม
สายมันอยู่เทิงสุด
ครับ
full cell
นี่ครับนี่ซันฟรี สี่ร้อยวัตต์
เดี๋ยวว่า จูด
สามเพลงก็เป็นพันสองบาท
ว่าพันสองวัตต์ แม่นเนาะสี่ร้อยวัตต์เนาะ
สี่ร้อยบาท
เออสี่ร้อยวัตต์
สี่จุดหนึ่งนี่บอกมันสี่สี่จุดหนึ่งเวอร์ของไฟสี่จุดศูนย์อันนี้สี่จุดหนึ่งมันบวก
อืม
ไฟสี่จุดศูนย์
สี่จุดหนึ่งโวลต์นี่บ่
สี่จุดหนึ่งสี่สิบเอ็ดจุดแปด
สี่เออสี่เอ็ดสี่เอ็ดจุดศูนย์ ของไฟสี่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 ศูนย์ของไฟนะของเจ้าหนึ่งจุดแปดแต่ของเจ้าเพิ่มอีกหนึ่งจุดแปด
สี่สิบ จุด
อืม
มันจะเป็นไม้ไปเต็ม ก็พิจารณา
เออ
ข้างหลังบอกผมข้างหน้าบอก
ข้างไหน
เจ้าดูจ้ะ
เสื้อมันอยู่ข้างบนที่หัวเลย เดี๋ยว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 
เอาเอา
เท่เท่ปูนแล้วบ่
เอาเอาทางนี้ใส่กัน
เดี๋ยวเจ้าจะเฝ้าขันตัวหนึ่ง
คือบ่ยับไปพุ่นซะนะ คือเอามาใส่นี่
เด็กใช่นี่มักนี่
เอา
มันโฮม
สามคนว่า
บ่ห่มดอกบ่ห่มดอก
นี่ละ
มาใส่แล้ว
มักนี่
เอียงบ่
บ่สามเพศรอบ
บ่ซั่นก็ใส่มุมมันมองรักนั่นก็ได้ต้น
แล้วก็ว่าเราจะคอกใส่หนีได้หรอครับ
แล้วเสามาแล้วบ่เนาะ
คอกคอกอยู่แต่ว่าหมองนี้มันเป็นพื้นที่ทำกินน่ะนะใส่หมองแก่กันขนาดนั้นเป็นจังไสก็ซั่นก็ยับไปพุ่น หมองมัน
บายแล้วว่ามันสิบังผันว่า
กกพุ่น บ่บ่บังดอกยามนี่บ่บัง
ห่วยเฮ็ดจังไดเราถามสามคนพุ่นเด้ อันนี้คนสี่ได้มาบอกมันคนละอย่างกัน
เดี๋ยวไปย้ายให้ไปรถเดี๋ยวมันย้ายเดี๋ยวว่าย้ายที่หลังก็ได้แม่นบ่
อ๋อ
เฮ้ยใหญ่ตอนนี้กันเลยครับ
เออนั่นล่ะใส่เลยซั่น
ใช่เอาไป
อ๋อใส่อ๋อนี่ต้องเอาตัวเมียกับตัวผู้ใกล้ๆกัน
เอาสายไฟไปยาวๆเลยเด้อ
ครับ
กาไว้ไปห้องพุ่น
เอาแผงนี้ลง
ไปเกาะ
เอาแผงนี้ลงก่อน จริงๆเมื่อกี้มันพอดีแล้วจะไปดูต้นเขามันก็เลย มันเลยขยับจะไปใส่แผงให้ ไปซีข้างเลยก็จะจะตี โบแมน
อืม
มีมีตัวได้รุดบ่นี่
มีรถแน่นอนรถไปนั่นใส่ยิงตัวเดียวเนาะ
บ่ตัวนี้เราบ่ได้ยิง
อืม
เออยิงตัวเดียวมันบ่
ยิงแต่ขอบนี่ซื่อ
เออ นี่จะขอบนี่
ให้มันตรงครับ
ไอ้เร่งเส้น
เออเร่งเสร็จที่เป็นเร่งเสร็จ
ให้มันตรงกันครับผม
เออ
อ่าให้ให้
ถ้าท่านเจ้าขันนี่ก้อน
แผงมันตรงกัน
แค่นั้นไว้ก่อน
แผงมันขนานครับไอ้
เออจะไปขยับต้นน่ะมันจังสิบ่เลื่อนแม่น
คาน
ไปเสี่ยง เสา เสากับมันกับบ่ไปแนวเดียวกัน
บ่
คนละแผ่นเนาะ
อืม
แต่มันยึดกันมันได้สีด้านกันนะ
ตัวมันเสมอกันเนาะตัวนี้เนาะมันให้มันอันนี้กัน ให้มันได้สากกัน
ตัวท่านเอาไปเบิ่งไล่เลย มีเท่านึงแก้กันบ่ตกหมอนั่นมันให้หมอเฮ็ด มันจะเฉียงมาซั่น ที่หมออ้วนนั่น จับดินเลย เอาตัวล่าง นี่ล่ะถามถามกันสามคนสี่คนแล้วบ่แล้วนี่โอ้ย
แผ่นสองมาแล้วครับที่นี่
โอเคยังเย็ด
โอ้บอกเลขเลย
ฮัลโหล
เดี๋ยว
ใส่อันคู่กันนี่ตัวเมียตัวผู้
อยู่ลำมาเฮ็ดโดดแล้วบัดนี้เป็นราคาบ่เจ้า
ใช่ ผมเฮ็ดกูย่างผม
สองร้อยห้าสิบวัตต์
โอ้ได้
ฉันมีสองร้อยแปดสิบวัตต์มือสอง สองพันห้า เออมันของสั้นเช็ค อ่า สามร้อยห้าสิบวัตต์เท่ากับมีหับเซลมือสองบ่มีมีแต่
ให้เสมอกันเนาะ
มีแค่นั้น ของเขามีสองร้อยสามสิบกับสองร้อยแปดสิบเท่านั้นมือสอง ให้สองพัน ก็พยายามเฮ็ดงานให้เต็มที่อยู่แต่ว่ามันได้ซ้ำ
ด้าน เอียงอีกหน่อย แผ่นสามแล้วบัดแผ่นสาม
เริ่ม
ไฟข้างหลังบ้านก็เย็นดีเนาะข้างหลังข้างเฮือนก็เย็นดีเนาะ
อืม
จักแผงจะใส่ได้เฮือนนี่ใส่ตู้เย็นใส่หยังจักแผงตามจะใส่นี่ หม้อแบตใหญ่มันบ่นี่
ยังขี้ให้ก็ยักสองมาสั่งก็สี่
หม้อแบตใหญ่มันบ่
หมอเม็ดหลายหน่วยเอาก็ได้
อืม
มาสั่งก็ใส่หม้อแบตแบบลิเธียมกับแพงนะ
เออแบบตัวใหม่ติ หน่วยละหมื่นก็มีได้อยู่อะของบ้านเฮาอะ บ่แบตอันใหญ่นี่
อยู่บ้านผมหมดแล้วสองหมื่นกว่าก็มี
อือ
ซื้อมา
เทียบแล้วครับบัด
นี่ก็คู่กันบวกลบบ่นี่
ครับ
อืมแป๊บเดียว
ใส่แบบคือทานไฟฉายล่ะ
เออเรื่อยอยู่ติ ลายไปได้ก็เพิ่มไปเลย
นี่ขันเบิดทุกตัวเลย น่าฟังติ
อืม เจ้าอยู่บ้านใดซะบ้านดุง
นี่กันพุ่นละ
บ่ อันอยู่ทางในเมืองบ่ รึอยู่ทางใด
อยู่ในเมืองเองเหรอ
บ่ ว่าอยู่ทางหัวพี่
เทศบาลนาเทศบาลเลยเหรอ
เออ
ใส่น็อตหนึ่ง สองสาม
ลาวันทำคุณ
สี่ห้ายึดอันนี้
ทำน้องทำนุ่งน่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมต่อ อี พี สองครับผม สวัสดีครับ